เอาพ่อใหญ่คิดไปหว่านแหมาหว่านบาทเดียว เบิ่งดูลงเล่ยกขึ้นเบิ่งดู บาดหว่านบาทเดียวนั่นน่ะพี่น้องจ๋า
เอา
โอ้ยทุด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 
บ่เปลี่ยนดอกเฮ็ดใจนั่นอยู่มันจะ
อ้าย อ้าย
ยามดังอยู่
สิไปพ่อใช้อย่างนั้น
โอ้ หว่าน
แหมบอกก็จะไปใช้กันหนู
หว่านบาทเดียวนะ หว่านหว่านบาทเดียวตินะยืด
โอ้ก็บาทเดียวนะเนาะ
อืม
บาด
ปลาลูกเนาะ
ปลาลูกเบิ่งไปจะลุมที่นั่นเลยไปเปลี่ยนท่า
บาดหว่านบาทเดียว
โอ้มันปลาคอคือคักเนาะตรงนี้เนาะ
โอ้ย เมียนไปบ่ติดเมียเลยเนาะ
อืมบ่ถึกแม่มัน
ถึกเมียเลยทานได้ครับ
โอ้ยสะเพาะมันแพเนาะลุงนี่เนาะ มันหลายปานนี้ตัวนี้
บาด หว่านบาทเดียว
ได้จากโลสังเบิ่ง ตำตัดสามสี่โลขึ้นห้าโลขึ้นอีกนึง
บาด ปลาอย่างปลาลูกปลาโด
โอ้
ปาดหลายแต่ว่า ขณะนี้พ่อใหญ่คิดไปหว่านแห บาทเดียวพี่น้องมาเบิ่ง
คุณ แขวมันกัด
หว่านบาทเดียว
แก้วกัด
หว่านบาทเดียว บู บ่น่าเชื่อ
ปลาซิวก็มีปลาขาวก็มี
โอ้เอาปากออกบ่ยากเลย
บาดพุ่นน่ะ บาดคือถูกหลายแต่บาทเดียวนึงอะ
อืมปลาลูกปลาลูก มันถูกหลาย
บาดลูกปลาโด เป็นหมู่เป็นหมู่เด้น่ะเนาะ
งูนะพันรู้รู้แล้วแห่ไม่สมคิดว่าเนาะ
อ้าย
ไปแล้วบ่นี่
เห็นแล้ววะ
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง รอบเดียวก็เสียวได้ เออ หว่านรอบเดียว ตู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  เฮ็ดหยังกินน่ะลุงนี่
ต้มส้ม
อู้ หลายคักหลายแน่ปลาน้ำเลยจ้า ลูกปลาโด ปาด หว่านบาทเดียวนึง